สวัสดีครับช่างแฟลตยะลา วันนี้ผมจะมารีวิวรถหนึ่งคัน เป็นรถที่แบบว่าผมบอกได้เลยว่า ถ้าใครกำลังตามหารถคันนี้อยู่นะ นี่คือรถที่คุณตามหาอยู่ มาดูรถกันเลยครับ นี่ รถคันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่รถแต่งหรูหราอะไรมากมาย แต่ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้อ่ะเป็นรถเก่าเก็บสภาพดีมาก ใครที่ตามหา Suzuki Crystal อยู่นะ คันนี้คือรถที่คุณตามหาเลยนะ มาดู body กันก่อนเลย สภาพโดยรวมนะ คันนี้บอกได้เลยว่ารถมือเดียวนะครับ ซื้อตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะ สภาพเครื่องเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับ มีเสียงดังก้านนิดหน่อยประมาณสัก 10% ผมว่ารับได้ ใครที่ซื้อไปที่ไม่อยากจะเปลี่ยนก้านก็สามารถใช้งานได้เลย ตัวเครื่อง body ใช้งานดีนะ แล้วก็ตัวโครงเนี่ยไม่มีผุไม่มีเบี้ยวนะครับ ตัวเฟรมมีแตกนิดหน่อยนะ แต่ว่าเจ้าของเขารักษาชิ้นเดิม